บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติ อบรมจิตในเบื้องต้นก็ขอให้ทุกท่านตั้งใจ นอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นตั้งใจถึงพระองค์พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะตั้งใจ สำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีลทำสมาธิในการฟังเพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรมจะแสดงพระพุทธคุณบทว่าโลกวิทูผู้รู้โลกได้แสดงพระพุทธคุณบทนี้ครั้งหนึ่งแล้วโดย อธิบายที่พระอาจารย์ได้นำเอาพระพุทธพจน์ ที่ตรัสไว้ว่าพระพุทธเจ้าได้ทรงรู้จักโลกรู้จักเหตุเกิดโลกรู้จักความดับโลกรู้จักทางปฏิบัติให้ถึงความดับโลกจึงทรงได้พระนามว่าโลกวิทู ผู้รู้โลกอีกอย่างหนึ่งพระอาจารย์ได้อธิบายว่าพระพุทธเจ้าได้ทรงรู้สังขารโลกโลกคือสังขารสัตตโลก หรือสัตวโลก โลกคือหมู่สัตว์และโอกาสโลกโลกคือโอกาสอันได้แก่พื้นพิภพอีกอย่างหนึ่งเรียงโอกาสโลกไว้เป็นที่หนึ่งสังขารโลกไว้เป็นที่สองสัตตโลกหรือสัตวโลกไว้เป็นที่สามจะได้แสดง อธิบายโดยนับโอกาสโลกโลกคือโอกาสอันได้แก่พื้นพิภพเป็นอันดับที่หนึ่งอัน โอกาสโลกโลกคือโอกาสอันได้แก่พื้นพิภพนี้ท่านใช้คำว่าโอกาสซึ่งตามพยัญชนะก็แปลว่าเป็นที่ที่ไถได้หรือว่าขีดได้ที่แปลว่า เป็นที่ที่ไถได้นั้นก็โดยที่มีมูลธาตุของศัพท์เช่นเดียวกับคำว่ากสิ ในคำว่ากสิกรรมที่ว่าการงานคือการไถอันหมายถึงการทำนาและคำว่าโอกาสก็เป็นธาตุอันเดียวกันกับกสิกรรมนั่นแหละคือเป็นที่ที่ไถได้ ขีดได้โดยที่เป็นพื้นแผ่นดิน เป็นวัตถุตรงกันข้ามกับคำว่าโอกาส ตรงกันข้ามกับคำว่าอากาศที่แปลกันว่าช่องว่างตามพยัญชนะก็แปลว่าเป็นที่ที่ไถไม่ได้ขีดไม่ได้เหมือนดังในอากาศที่รู้จักกันจะขีดอะไรในอากาศให้ปรากฏเป็นรอยก็ขีดไม่ได้จะไถวานอะไรในอากาศก็ไม่ได้เพราะเป็นช่องว่างส่วนคำว่าโอกาสนี้เป็นที่ที่ไถหว่านได้ดังเป็นพื้นแผ่นดิน เป็นที่ไถหว่านเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นชื่อของโลกโดย ใช้คำว่าโอกาสโลกโลกคือโอกาสจึงหมายถึงพื้นพิภพที่ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ส่องสว่างปรากฏ อยู่ นี้ทั้งหมดก็รวมเรียกว่าโอกาสโลกพระพุทธเจ้าได้ทรงรู้โอกาสโลกโลกคือพื้นพิภพด้วยความรู้โดยสามัญดังที่ได้เสด็จจาริกไปสู่ รัฐสู่คามนิคมชนบทนั้นๆอันเป็นที่ตั้งของเมืองของบ้านนั้นๆและได้ทรง รู้โอกาสโลกโดยเป็นธาตุดินน้ำไฟลมซึ่งเป็นส่วนใหญ่อันเป็นที่ก่อเกิดขึ้นของสังขารทั้งหลายและแม้พื้นพิภพที่ปรากฏแก่ตาหูเป็นต้นที่เรียกว่าเป็นธาตุดินน้ำไฟลมสำหรับพิจารณาในทางกรรมฐานก็คงเป็นสังขาร คือเป็นสิ่งผสมปรุงแต่งอยู่นั่นเองแต่ก็ต้องมีส่วนที่เป็นธาตุแท้ของส่วนสิ่งเหล่านี้ซึ่งเป็นส่วนละเอียดพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้โอกาสโลก ทรงรู้จัก โอกาสโลกคือพื้นพิภพทั้งโดยสามัญทั้งโดยพิเศษอย่างยิ่ง คือโดยเป็นธาตุอย่างแท้จริงและพระองค์ตรัสรู้ด้วยความรู้ที่พรากออกจากสิ่งที่รู้คือไม่ยึดถืออยู่ในสิ่งที่รู้โดยเป็นเราเป็นของเราแต่เป็นความรู้ที่พรากออกเพราะฉะนั้นจึงทรงรู้จักแต่ว่าไม่ติด ไม่ยึดจึงไม่เป็นโลกิยะหรือโลกีที่แปลว่ายึดอยู่กับโลกเกี่ยวอยู่กับโลกแต่เป็นโลกุตระอยู่เหนือโลกคือรู้และพรากออกได้พ้นได้ ไม่ติดไม่ยึดสังขารโลกโลกคือสังขารอันได้แก่สิ่งผสมปรุงแต่งทั้งหลายก็ได้แก่ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างตลอดจนถึง หมู่สัตว์ซึ่งประกอบขึ้นด้วยธาตุทั้งหลายจากพื้นพิภพนี้มาเป็นสิ่งนั้นมาเป็นสิ่งนี้เช่นมาเป็นต้นไม้เป็นภูเขาเป็นแม่น้ำลำคลองมาเป็นหมู่สัตว์ทั้งมนุษย์และเดรัจฉานซึ่งต่างดำรงอยู่ได้โดยอาหารพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ สังขารโลก โลกคือสังขารคือสิ่งผสมปรุงแต่งทั้งปวงพร้อมทั้งเหตุ ปัจจัยที่ปรุงแต่งให้บังเกิดเป็นสังขารต่างๆขึ้นดังที่ท่านพระอาจารย์ได้ยกมาจำแนกไว้เป็นต้นว่าทรงรู้จัก โลก ที่มีหนึ่งก็คือข้อที่ สัตว์ทั้งปวง ตั้งอยู่ได้โดยอาหารดำรงอยู่ได้โดยอาหารทรงรู้จัก โลกสองคือนามหนึ่งรูปหนึ่งทรงรู้จักโลกสามก็คือเวทนาทั้งสามทรงรู้จักโลกสี่ ก็คืออาหารทั้งสี่ทรงรู้จักโลกห้าก็คือขันธ์เป็นที่ยึดถือ ทั้งห้าทรงรู้จักโลกหก ก็คืออายตนะทั้งหกทรงรู้จักโลกเจ็ด ก็คือ วิญญาณฐิติที่ตั้งแห่งวิญญาณ เจ็ด ทรงรู้จักโลกแปดก็คือโลกธรรมทั้งแปดทรงรู้จักโลกเก้าก็คือสัตตาวาสที่อยู่อาศัยของสัตว์ ทั้งเก้า ทรงรู้จักโลก10ก็คืออายตนะทั้ง10ทรงรู้จักโลก12ก็คืออายตนะ12เราทรงรู้จักโลก18ก็คือธาตุ18ธาตุ18นั้นก็ได้แก่ธาตุคืออายตนะภายใน6ธาตุคืออายตนะภายนอก6ธาตุคือวิญญาณที่รู้ทางอายตนะ อีก6ก็รวมเป็น18แม้สังขารโลกพระองค์ ได้ตรัสรู้และพรากออกไม่ยึดถือ ไม่เกี่ยวข้อง จึงทรงเป็นโลกุตระอยู่เหนือโลกทรงพ้นโลกส่วนผู้ที่รู้จักสังขารโลก และยังยึดถือยังไม่พรากจิตออกได้ก็เรียกว่าเป็นโลกิยะหรือโลกี เกี่ยวอยู่กับโลกสัตตโลก หรือสัตวโลกโลกคือหมู่สัตว์พระพุทธเจ้าได้ทรงรู้จักสัตวโลกโลกคือหมู่สัตว์ทุกจำพวกโดยที่ได้ทรงรู้จักอาสยะ หรืออาศัยคือที่อาศัย ของจิตเป็นฝ่ายดีบ้าง เป็นฝ่ายชั่วบ้างเมื่อเป็นกิเลสก็เป็นที่อาศัยฝ่ายชั่วเมื่อเป็นบารมีเป็นคุณธรรมก็เป็นที่อาศัยฝ่ายดีทรงรู้จักอนุสัยคือกิเลสที่นอนเนื่องอยู่ในจิตสันดานของสัตวโลกทั้งหลายทรงรู้จักจริตอัธยาศัยของสัตว์ทั้งหลายทรงรู้จักอธิมุต คือความน้อมไปความเอ็นเอียงไปแห่งจิตของสัตว์ทั้งหลายทรงรู้จักผงคือกิเลสที่เข้าตา ใจของสัตว์ทั้งหลายว่าผู้ใด มีน้อยผู้ใดมีมากทรงรู้จักอินทรีย์คือธรรมะที่ครองจิตใจอันได้แก่ศรัทธา วิริยะ สติสมาธิปัญญาของสัตว์ทั้งหลาย ว่าใครมีแก่กล้าใครมีอ่อนได้ทรงรู้จัก อาการของสัตว์ทั้งหลายว่าใครมีอาการดี ใครมีอาการไม่ดีทรงรู้จักพื้นแห่งปัญญาของสัตว์ทั้งหลายว่าใครรู้ได้ง่ายใครรู้ได้ยากทรงรู้จักพื้นภูมิของสัตว์ทั้งหลายอันเกี่ยวแก่กิเลส เกี่ยวแก่กรรมเกี่ยวแก่ปัญญา เป็นต้นว่าใคร เป็นภัพพสัตว์คือเป็นสัตว์ที่สมควรที่จะรับธรรมะบรรลุถึงธรรมะได้ใครเป็นสัตว์ที่เป็นอภัพพะคือไม่สมควรที่เรียกว่าอาภัพไม่สามารถที่จะรับธรรมะ ที่จะเข้าถึงธรรมะได้พระองค์ได้ทรงรู้จักสัตวโลกโดยอาการที่ท่านพระอาจารย์ได้ยกมา ดังที่กล่าวนี้และมิได้ทรงรู้ติดหรือว่ารู้ยึดได้ทรงรู้ พรากออกได้จึงทรงเป็นโลกุตระอยู่เหนือโลกพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้โลกโดยที่ทรงรู้จัก โอกาสโลกโลกคือโอกาสอันได้แก่ช่องว่างโลกคือโอกาสอันได้แก่พื้นพิภพทรงรู้จัก สังขารโลกโลกคือสังขารคือสิ่งผสมปรุงแต่งทั้งหลายทรงรู้จักสัตวโลก โลกคือหมู่สัตว์มิได้ทรงรู้ติด รู้ยึดผู้ที่รู้ติดรู้ยึด ย่อมเป็นโลกิยะหรือโลกี เกี่ยวข้องอยู่กับโลก ติดอยู่กับโลก แต่เพราะทรงรู้พรากคือจิตของพระองค์พรากออกได้จากโลกจึงเป็นโลกุตระอยู่เหนือโลกอยู่เหนือโอกาสโลก อยู่เหนือสังขารโลก อยู่เหนือสัตวโลก ทรงพ้นจากโลก ทั้งหมดและความตรัสรู้โลกของพระองค์ทำให้พระองค์ทรงปฏิบัติ พุทธกิจที่เป็นอัตถจริยาประพฤติประโยชน์กระทำประโยชน์แก่โลกกระทำประโยชน์โดยที่ทรงแสดงธรรมะสั่งสอน โปรดสัตวโลกโปรดให้สัตวโลก คือหมู่สัตว์ ที่ เป็นภัพพสัตว์ คือสัตว์ผู้ที่สมควรเป็นเวนยะ คือผู้ที่แนะนำได้ ให้ รู้สัจจะคือความจริงที่ทรงสั่งสอนทำกิเลสและกองทุกข์ให้บรรเทาเบาบาง หรือให้สิ้นไปได้ บางส่วนจนถึงสิ้นเชิงเพราะเหตุที่ทรงรู้จักโลกดังกล่าวนี้เองอันหนึ่งความรู้จักโลกนั่น ก็อาจจะประมวลย่อเข้าได้ว่า คือรู้จักโลกโดยสมมติกับรู้จักโลกโดยปรมัตถ์รู้จักโลกโดยสมมตินั้น ก็คือรู้จักโลก โดยที่แยกออก โดยส่วนใหญ่เป็นโอกาสโลก เป็นสังขารโลก เป็นสัตวโลกและแยกละเอียดออกไปอีกโอกาสโลก ก็แยกออกเป็นพื้นพิภพส่วนนั้นส่วนนี้สังขารโลก ก็แยกออกเป็น สังขารประเภทต่างๆซึ่งบางจำพวกก็มีใจครองบางจำพวกก็ไม่มีใจครองและแม้สัตวโลกหมู่สัตว์ก็แยกออกไปต่างๆในหมู่มนุษย์หมู่เดรัจฉานที่เห็นเห็นกันอยู่นี้เองก็ยังแยกออกไปอีกมากมายและเมื่อ แยกสรุปดังที่ตรัสแสดงเอาไว้ก็ได้แก่หมู่สัตว์เมื่อนับจากต่ำขึ้นมาก็เป็นหมู่สัตว์ในอบายภูมิหมู่สัตว์ในสุคติภูมิคือหมู่มนุษย์และที่สูงขึ้นไปก็หมู่เทพหมู่พรหมทั้งหลายซึ่ง รวมเข้าที่ตรัสแสดงไว้ก็เป็นวิญญาณฐิติที่ตั้งของวิญญาณเจ็ดหรือสัตตาวาสที่อยู่อาศัยของสัตว์ เก้า และก็ได้ตรัสเอาไว้ในรูปฌานโดยยกข้อขึ้นพิจารณาในข้อที่ว่าอากาศไม่มีที่สุดวิญญาณไม่มีที่สุดในข้อว่าวิญญาณไม่มีที่สุดนี้ ก็แสดงว่าวิญญาณมีมากมายหาที่สุดมิได้ก็วิญญาณอันหาที่สุดมิได้นี้เองซึ่งรวมอยู่ ในคำว่าสัตตโลก หรือสัตวโลกโลกคือหมู่สัตว์ซึ่งวนเวียนเกิด แก่ ตาย จุติคือเคลื่อนออกจากกายที่แตกสลายอุปบัติ คือเข้าถึงภพชาติใหม่ก็เป็นไปอยู่ดังนี้ดังที่ปรากฏ แก่พระญาณ ของพระพุทธเจ้าเมื่อก่อนจะตรัสรู้ซึ่งทรงได้ ปุเพนิวาสานุสติญาณ ญาณที่ รู้ ระลึก ขันธ์เป็นที่อาศัยอยู่ในปางก่อนได้ดังที่เรียกสั้นๆว่าระลึกชาติได้จุตูปปาตญาณ ญาณที่รู้จุติคือความเคลื่อน และอุปบัติคือความเข้าถึง ชาติภพนั้นๆของสัตว์ทั้งหลาย ว่าเป็นไปตามกรรม และอาสวัคยญาณ ญาณที่รู้ความสิ้นไปหรือญาณคือความรู้เป็นเหตุสิ้นไปของอาสวะคือกิเลสที่ดองจิตสันดานอันได้แก่รู้จักทุกข์รู้จักเหตุเกิดทุกข์ รู้จักความดับทุกข์ รู้จักทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์อีกอย่างหนึ่งก็คือรู้จักโลกรู้จักเหตุเกิดโลก รู้จักความดับโลก รู้จักทางปฏิบัติให้ถึงความดับโลกและ ได้ทรงรู้จักอาสวะ กิเลสที่ดองจิตสันดาน รู้จักเหตุเกิดอาสวะ รู้จักความดับอาสวะ รู้จัก ทางปฏิบัติให้ถึงความดับอาสวะจึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นจึงทรง ตรัสรู้โลกนี้เองและก็ทรงนำความตรัสรู้นี้มาสอนโลกคือทรงนำความรู้ที่ทรงรู้จักโอกาสโลกสังขารโลกสัตวโลก มาทรงสอนโลกคือทรงสอนสัตวโลกให้บรรลุสุขประโยชน์ตามภูมิตามชั้น ตามแต่สัตวโลกนั้นจะมีความเป็นภัพพบุคคล คือบุคคลผู้ที่สมควร เพียงไร หรือเป็นเวไนยะจะพึงแนะนำได้เพียงไรและซึ่งเป็นปุริสดัมมะคือเป็นบุคคลที่ฝึกได้เพียงไรพระองค์ได้ทรงรู้โลกโดยสมมติต่างๆและได้ทรงรู้จักโลกโดยปรมัตถ์คือโดยที่ ชื่อว่าโลกนี้ก็เพราะเป็นสิ่งที่ชำรุด สิ่งใดที่ชำรุด สิ่งนั้นได้ชื่อว่าเป็นโลก เพราะฉะนั้น ที่ขึ้นชื่อว่าโลกจะมีสมมติบัญญัติ เรียกว่าอะไร เช่นเรียกว่าเป็นโอกาสโลกสังขารโลกสัตวโลก หรือเรียกย่อยออกไปเป็นอย่างอื่น อย่างไรก็ตาม แต่ก็รวมเข้า ในคำเดียวว่าชำรุดปรมัตถ์เพราะฉะนั้น อัตถะที่เป็นปรมัตถ์คือที่เป็นเนื้อความอย่างละเอียดที่สุดย่อที่สุดของโลกก็คือว่าชำรุดสิ่งใดชำรุดสิ่งนั้นได้ชื่อว่าโลกและตรงกันข้ามกับธรรมะ สิ่งใดที่ ดำรงอยู่สิ่งนั้นได้ชื่อว่าธรรมเพราะฉะนั้นโลกจึงเป็นสิ่งที่ชำรุด ธรรมจึงเป็นสิ่งที่ดำรงอยู่ก็ได้แก่สัจจะที่เป็นตัวความจริงตลอดจนถึง นิพพานเพราะฉะนั้น โลกโดยปรมัตถ์ จึงเป็นสิ่งที่ชำรุด เป็นสิ่งที่เป็นอนิจจะไม่เที่ยงต้องเกิดดับ เป็นสิ่งที่ชื่อว่าทุกขะเป็นทุกข์ คือดำรงอยู่คงที่ไม่ได้ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปและเป็นอนัตตา ไม่ใช่อัตตาตัวตนคือไม่ใช่เราไม่ใช่เป็นของเราจะบังคับให้เป็นไปตามปรารถนาไม่ได้เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้า ทรงรู้จักโลกดังนี้ จึงได้ชื่อว่าโลกวิทูผู้รู้โลก ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสวดและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป